สวัสดีครับผมเซลเอจัดให้นะครับ วันนี้นะครับจะพามารับชมนะครับรถ L5018 SP Air Cabin นะครับมาถึงคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรแล้วเรียบร้อยนะครับผม มาคันหนึ่งก่อนนะครับมาคันหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำรถลงนะครับ อากาศร้อนนะครับ ไม่ถ่ายไปใกล้ๆเท่าไหร่นะครับ ร้อนร้อนครับร้อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่นำรถตู้แอร์ลงนะครับ เข้ามาก่อนหนึ่งคันแรกนะครับ เพื่อให้ดีลเลอร์ได้ จัดแสดงสินค้าแล้วก็โชว์สินค้านะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้จะไปอยู่ในวันงานวันนักเกี่ยวมืออาชีพนะครับ วันที่ 12 ตุลาคมนะครับ จัดงานที่ศูนย์คูโบต้าเจริญชัยสาขาเดชอุดมนะครับ เป็นงานวันนักเกี่ยวมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรถคันนี้เข้าไปโชว์ในงานด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับรถมาถึงสาขาชยางกูรแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอรถ ลงนะครับ นิดนึงนะครับ ห้องโดยสาร ติดแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรุ่นนี้ มาคันเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ราคานะครับ ราคารุ่น L5018 SP Air Cabin นะครับ ราคาเฉพาะตัวรถเปล่านะครับ อยู่ที่ 780,000 บาทนะครับ 780,000 บาทนะครับ ตัวรถเปล่านะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการบวกใบมีด บวกผาน บวกโรตารี่นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่ 955,900 นะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะ บวกเข้าไปนะครับ แล้วแต่นะครับ เบื้องต้นเซ็ต ที่ตามที่แจ้งก็จะเป็นชุดลงนานะครับ รถใบมีดผานโรตารี่นะครับ 955,900 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวตู้แอร์เปล่าๆนะครับ กับตัวรถนะครับ 780,000 บาทนะครับ ในรุ่นนี้นะครับไม่แยกตู้ขายนะครับ มาติดตั้งมาพร้อมตัวรถเท่านั้นนะครับ ไม่แยก เฉพาะตู้นะครับ สวยงามนะครับ มาถึงคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ติดต่อเซลล์เอจัดให้นะครับ 085-302-0234 085-302-0234 นะครับเซลล์เอจัดให้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ